สวัสดี ปีใหม่ครับผม สวัสดี วันที่3ครับวันนี้ครับ วันเริ่มต้นการทำงานครับ หลายคนหลายทีมงานครับผมก็เริ่มต้นการทำงานกัน วันนี้ครับ ไม่ว่าเฉพาะงานแมคโครครับ งานบริษัทก็เริ่มงานวันนี้ครับผม หลายๆคนคอมเมนต์มาถามว่า เวลาเอาแมคโครขึ้นทำไมถึง มากดหน้าเยอะจังเลยครับ12 ล้อมันก็ประมาณนี้นะครับผม ก็ขึ้นประมาณนี้แหละ ถ้าเป็น10 ล้อเนี่ย เขาก็จะ ถ้าเป็น10 ล้อก็ประมาณนี้ครับถ้าสมมติว่าเอาเพลาหน้าตรงนี้ออกนะครับเขาก็จะขึ้นประมาณนี้แหละ โอ้ไม่ได้ครับถ้าเป็น10 ล้อก็ต้อง ถอยมาอีกนิดนึงนะครับ ถอยมาอีกนะครับ ให้น้ำหนักส่วนเพลาโบกี้มันจะอยู่ตรงนี้ครับถ้าเป็น10 ล้อนะครับเพลาโบกี้อยู่ตรงนี้อยู่ตรงกลางนี้ เขาก็จะให้อยู่ประมาณ ให้ล้อนำนี่ ให้ สปอกเก็ตนี่ครับเลยออกมานิดนึงครับ ก็คือถ่วงให้ น้ำหนักทิ่มไปข้างหน้านิดเดียวครับสำหรับ10 ล้อครับ แต่สำหรับ12 ล้อเขาใส่อย่างนี้ครับ มันก็จะวิ่งดี ถ้าใส่มานี่มัน อีกอย่างหนึ่งรถเรามันเป็นถุงลมครับ เราไม่อยากให้ถุงลมแบกรับเกินไปครับ ใส่ประมาณนี้แหละครับ เอา วันนี้น่าจะได้ออกคันเดียวครับออกน้องสายฝนคนเดียว น้องใช้ไร จอดก่อนครับวันนี้ พรุ่งนี้ ว่าใหม่นะครับ เดินทางถึงเป้าหมายครับ ด้วยกัปตันโหลนล้อเหล็กเหมือนเดิมครับวันนี้ พระเจ้าแก้วไว้ตินี่ เบาๆนะกัปตันโหลน ช่วงล่างเราเป็นถุงลม ช่วงล่างเป็นถุงลม เท่าที่ใช้มาก็ยังไม่เห็นเป็นไรนะครับ <laughs> โอ้รถขึ้น ทางขวาหลายโพดตัวนี้ ขวาเยอะเกินไป ลงถึงบ่อเลยครับ อันปากบ่อครับผม เหมือนเดิมครับวันนี้ เสียอย่างเดียวครับ เราใช้ แผ่นที่แล้วนี่มัน หมดไปเยอะแล้วทีนี้มันกัด มันกินไปถึงเสื้อครับมันก็เลยเหลือน้อยครับ เสื้อที่จับใบมีดนี่เหลือน้อยครับไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงเดี๋ยวดูกันครับ ถ้าบ่อยู่ก็คือบีออกครับพี่น้อง ทำทางดีๆวิ่งครับ ใช้รถดำ2 คันครับวันนี้ครับ เฮ็ดทางดีๆ เฮ็ดทางเขาแล่นดีๆเลย อ่ะเริ่มทำงานครับ งานแรกของปีครับผม 2566 ครับ วันที่ 3 มกราคมครับผม เป็นงานทอยครับผมปากบ่อ เจ้าของทำฟาร์มเห็ดนะครับ โดยน้องสายฝนของเราครับ ออกงานวันแรก น้องใช้ไรออกงานพรุ่งนี้ครับ ใส่ไปเลย ฮะ หินงามขนาดวะหิน พรุ่งนี้ให้น้องสายฝนไปยืนตัก ใส่10 ล้อครับ ให้น้องใช้ไร ตักใส่6 ล้อครับ งานก็ประมาณ100เที่ยวครับวันนี้ครับ หาน็อตใส่ วัด สลัก โซ่นะครับ ขาดนะครับหลุด ชอบสุดก็งานปักบ่อนี่แหละครับ ก็ต้องใส่รถดำหลายครับพี่น้องนำเอารถ สถานีของเรายังไม่มีงานนะครับ ยังจอดอยู่ที่บ้านดุงครับอำเภอบ้านดุง กับเสียตองครับ ใกล้จะ2 ปีแล้วครับชั่วโมงยังหน่อยๆอยู่เลยครับ เอาโอเคครับ คลิปนี้ บ่มีบ่ น็อตบ่มี
แก้มจัดนี้ก็ขาย
มันโตใหญ่ปานใด ส่ำนิ้วก้อยนี่บ่ เดี๋ยวเจแว่นมาก่อน
น่าจะขายอยู่
เรื่องเทรลเลอร์เฮามีหยังวะ